สวัสดีครับผมชื่อ ผม Zbad k. จุดวันนี้ทุกท่านจะได้ชม วิดีโอที่เกี่ยวกับ ความเฮฮานะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิป ห้ามขำ ใครที่ดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้ทุกคนด้วยดูครับ ที่ผมปิดหน้าตาแบบนี้นะฮะเพราะว่าผม ไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่เขินไม่อยากให้คนเห็นหน้าที่หน้าผมไม่ค่อยดีนะฮะ ก็ ไปชมกันเลยดีกว่าครับ เข้ามาดูกันเลยนะครับคลิปแรกนะครับโอ้โห เละไปเลย ธรรมดานี่หว่า ผมไม่ได้ทำนะ อะไรวะนะเขียวๆดิวโดเฮ้ยไม่ใช่
It's been a long day without you, my friend.
โยโย
It's okay, we're good friends, right?
โอ้ เงียบเงียบ <laughs> หิวจังเลย ธรรมดาครับ ใครตอบโก้ ฮะ โอ้ยชีวิตนี้มันช่างน่าเบื่อโอ้ย น่าเบื่อจังเลย อยู่คนเดียวเดียวดาย
Pop bubbles, pop, pop, pop the bubbles. Pop 'em, pop. Good girl, good girl. Get 'em. Good girl. Pop 'em, pop. Yeah. Good.
โอ้ โอ้เย่โอ้โอ้ ดิฟโชว์แหม โอ้เป็นรถยนต์เลยสัส อะไร อะไร
Stick 'em up. Bang.
เออกูตาย กองทัพแมวนี่วะ
Can't touch this.
หยอกหมา มันไม่หา มันมันมากกว่า หลับสบายเลย แมวใหญ่ไปทางแมวเล็กครับ เออ อยากเป็นหมาเลยอะน่ากินชิบหาย
Okay.
เงียบเลย เอาที่รักค่ะหนูว่าเป็นฉันหน่อยนะคะ โอ้ได้จ้ะที่รักฉันจะนวดให้เองอะ สบายที่สุดเลยค่ะเออฟินนะ โอ้อะไรวะ โอ้ฮะฮะ
I believe I
พยายามอย่าขำนะครับ แข่งกับผม
I came in like a wrecking ball. I never hit so hard.
วันนี้เป็นวันศุกร์สบายจังเลย โอ้ ปิดเทอมว้า ปิดเทอมแล้ว ว้า เมียกูห้ามถามไอ้สัตว์ออกไปเมียกูเมียกูออกไปเอ้ยเอ้ยอย่าไปแย่งเมียกู เมียจ๋าไม่เป็นไรนะจ๊ะ แล้วเมียกูอย่ามายุ่งไอ้สัตว์ออกไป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 
Your mama do it that.
กูขอนมเด็ก กูขอนมเด็ก จะให้กูไหม เอามาไอ้สัส
They double kissing.
โอ้ยโอ้ ดูดดื่มเหลือเกินเอ้ยเฮ้ยเอ้ย
Against me. Every time I'm in the street, I hear Man down. Where you
เมื่อกี้ก็มากันต่อเลยครับเมื่อกี้เกิดปัญหาอะไรสักอย่างขออภัยด้วยนะครับมาต่อกันเลยยูฮู ดาวอากาศเป็นชีวิตประจำวันโน่ กูอยากกินข้าวกับมึงวะเงียบเงียบเงียบ
And his name is John C.
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการทำคลิปห้ามขำ แล้วใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกระทืบไลค์ครับให้ถึงสิบไลค์ นะครับเราจะเอ่อเราจะมีอะไรจะมาทำอีกให้ดูนะครับอย่าลืมนะครับกระทืบไลค์สิบไลค์ โอเค โอเคครับคลิปนี้ผมจะท้าช่อง Exceed นะครับ เปิด Exceed K จุดครับ เอ่อก็สำหรับวันนี้ใครชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์แล้วกด subscribe แล้วกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ